ทุกวันผ่านเหตุการณ์มากมายดีหรือร้ายคลัเคลาวกันความจริงที่เหมือนความฝังแต่ละวันโลบเปลี่ยนแปลงไปสำหรับพลังเพลงพลังศินพลังใจเป็นโปรเจ็กต์ที่ เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากแล้วต้องต้องบอกว่าเราโชคดีที่เราได้รับโอกาสนะครับที่ทำโครงการนี้นะครับแต่จริงๆแล้วมันเริ่มจากว่าเป็นความตั้งใจของโนตั้งแต่ส่วนตัวเลยครับที่อยากจะทำเพลงที่ส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับที่ได้ยินได้ฟังบทเพลงที่เราทำเนี่ยครับให้ได้มีกำลังใจในช่วงที่เราเชื่อว่าหลายคนอาจจะกำลังท้อแท้ไม่ว่าจะด้วยเรื่อง โควิดเองหรือเรื่องเศรษฐกิจที่ตอนนี้ทุกคนลาบากหมดนะครพอเราได้รับโอกาสตรงนั้นนะครับจากสำนักศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยทําให้เราอยากอยากทำงานดีๆส่งกําลังใจให้ทุกคนนะครับก็เลยเป็นที่มาของการที่พยายามคัดเลือกบทเพลงที่ดีคัดเลือกทีมงานมืออาชีพเก่งๆทุกคนเลยแล้วก็รวมถึงได้เชิญศิลปินระดับชาติทุกๆคนมา มีอาจารย์ธนิดนะครับพี่พลึนะครับอาจารย์ดํารินะครับแล้วก็นักดนตรีมืออาชีพทุกๆคนเข้ามาร่วมในโครงการนี้ครับเพลงเนี่ยในโครงการพลังเพลงพลังสินปพลังใจนะครับประกอบไปด้วยหลายบทเพลงครับหลากหลายบทเพลงเราเลือกมาจริงๆทั้งหมดมี5บทเพลงด้วยกันนะครับแต่ว่า มั่นใจได้เลยว่าทุกบทเพลงมีความหมายเพื่อการสงกำลังใจดีๆทั้งนั้นนะครับยกตัวอย่างแล้วกันครับอย่างเพลงทานตะวันที่รับเกียรติจากอาจารย์ธนิตเนี่ยครับให้มาเล่นเองด้วยนะครับแล้วก็ได้ขออนุญาตไปยังอาจารย์นวรัตน์พงไพบูลด้วยนะครับทั้งสองท่านเป็นศิลปินแห่งชาติพอได้รับอนุญาตโอดีใจมากที่ได,ได้ได้รับอนุญาตเอาเพลงนี้มาใช้ในโครงการนี้เพราะว่าเนื้อหาเพลงเองท่วงทํานองคําร้องทั้งหมดไพเราะทั้งหมดนะครับ มันเพอร์เฟกมากสําหรับการส่งกําลังใจดีๆไปให้กับบุคคลที่เขากําลังท้อแท้จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วประเทศเรายังมีกําลังใจดีๆแบบนี้อยู่นะครับเพลงแต่งใหม่ที่ทางพี่พลตเองนะครับได้ช่วยเขียนขึ้นมาก็ชื่อเพลงพลังเพลงพลังศิลพลังใจเลยโปรเจกต์นี้ครับในภาพรวมเนี่ยมันมีความน่ารักนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับมีสีสันที่ต่างไปเนื้อหามอบกําลังใจให้กับทุกๆท่านอีกเ <Okay, S 1> ช่นเดียวกัน<ช> รวมไปถึงบทเพลงอีกบทเพลงหนึ่งนะครับออรแรงไซน์หรือสามาัคคีชุมนุมเนี่ยครับอันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากที่ว่าพอเราได้ฟังถึงท่วงทํานองและคําร้องไม่ว่าจะด้วยเวอร์ชั่นไทยหรืออังกฤษนะครับมันทําให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วความสามาัคคีนั่นแหละมันช่วยที่มันจะช่วยทําให้เราระไรครับความสามัคคีนั่นแหละมันช่วยทําให้ช่วยกําจัดความรู้สึกโดดเดี่ยวนะครับมองออกไปรอบๆแล้วเรายังมี เพื่อนฝูง <ใน S 1> เรายังมีพี่น้องเรา <ใน S 1> เรายังมีกําลังใจอยู่รอบตัวเราอีกเยอะเลย,ลยดังนั้นเป็นอีกบทเพลงหนึ่งที่หยิบเลือกมาเพื่อที่จะมาถ่ายทอดความรู้สึกดีๆแบบนี้ต่อไปให้กับทุกๆคนเลยครับทุกๆวันผ่านเหตุการณ์มากมายดีหรือร้ายคลากระาความจริงที่เมือนความฝัน